ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราได้ทราบกันแล้วว่าในเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ สิบสอง เน็ตคือผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นทั้งบรรยากาศกับเพื่อนๆรวมถึงบทเพลงสุดท้ายที่เขาได้ร้องบนเวทีแต่ว่าบรรยากาศสดๆรวมถึงความรู้สึกของเน็ตตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะพาไปติดตามจากคุณอุ้มขจรกิจพ้นภัยรายงานสดมาจากเมืองไทย GMM Live House เชิญครับอุ้มครับ
ค่ะคุณ CanAtirut คะเรียกว่าการแข่งขันของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบสอง นะคะ ตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ แล้วคนที่ไม่ได้ไปต่อในวันนี้นะคะ ก็คือเน็ตปนัสยาเน็ตปนัสยานั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเธอเปลี่ยนแนวเป็นร้องเพลงช้าที่หลาย ๆ คนไม่คุ้นเคยนะคะ ซึ่งตอนนี้เน็ตอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีเน็ตค่ะ หลังจากประกาศผลไม่เห็นน้ำตาสักหยดเลยและที่สำคัญนะคะคณะกรรมการอย่างพี่ลูกเกดยังบอกเลยว่าเน็ตคือนักสู้
ค่ะ ค่ะ
ถามจริง ๆ ว่าตอนที่อยู่สองคนสุดท้ายที่มายืนกันอยู่สองคนกับปิ่น ตอนนั้นในใจคิดอะไรคะ
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอออยากให้น้องได้น้องไปต่อค่ะเพราะว่าแบบอย่างอย่างในเนี้ยก็ขึ้นมาเป็นสองคนสุดคือจริงๆหนูก็อยากไปต่อนะคะแต่คือก็ก็รู้สึกว่าจะเป็นยังไงคือผลตอนเนี้ยมันเป็นกำไรของหนูแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะได้อยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่อหนูก็มีความสุขแต่ว่าถ้าเกิดถ้าพูดถึงตอนนี้นะคะก็คือรู้สึกแบบจะคิดถึงมิตรภาพดีๆในบ้านนะคะแต่ก็ตอนนี้คือมีความสุขกับตัวเองที่แบบเอ้ยได้ทำในสิ่งที่เรารักได้มาถึงจุดๆนี้ก็คือมันดีมากๆสำหรับหนูแล้วค่ะ
เมื่อวานได้มีโอกาสฟังเน็ตร้องเพลงช้า ซึ่งปกติเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกที่เรารู้จักเน็ต แล้วก็รวมไปถึงการแข่งขันในแต่ละรอบที่ผ่านมาจะเจอแต่เพลงเร็วเพลงเต้นโอ้โหใช้พละกำลังเยอะมาก เมื่อเจอเพลงช้า สุดท้ายเราได้ทำในเพลงที่เราไม่ถนัดแล้วเราต้องออก อันนี้รู้สึกเฟลหรือรู้สึกแบบว่าท้อถอยหมดกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่ไม่เลยค่ะคือหนูรู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าตอนแรกอย่างพอได้เพลงช้าเงี้ยตอนแรกก็แอบหวั่นนิดนึงเพราะว่าตื่นเต้นไม่เคยร้องเพลงช้าก็แบบเฮ้ยจะทำออกมาได้ดีไหมนะแต่พอออกมาแล้วแบบคณะกรรมการชอบแบบก็คือคือไม่ได้อาจจะแบบไม่ได้ perfect นะคะแต่ว่าได้สามดาวเขียวเป็นครั้งแรกในเพลงช้าหนูก็เลยรู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่หนูร้องเพลงช้าแล้วต้องออกก็น่าจะเกี่ยวกับ ภาพรวมมากกว่าค่ะใช่
แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้ว
ที่สุดเต็มที่ทุกวีคค่ะก็คือมีเท่าไหนหนูก็ใส่สุดตลอดค่ะแค่ค่ะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วและเราก็เห็นถึงความพัฒนาที่เน็ตมีมาตลอด หลาย ๆ คนอาจจะทราบมานะคะว่าเน็ตเนี่ยเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อน วันนี้พอเราเปลี่ยนเส้นทางมาอยู่ในเวทีเดอะสตาร์แล้ว สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการประกวดจากเวทีนี้คืออะไรบ้างคะ
ก็หนึ่งเลยนะคะได้รู้จักการใช้ชีวิตการทำงานแบบ แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ เหมือนกับทุกๆอย่างการทำเนี้ยคือมันเป็นการถ่ายทอดสดทุกๆวีคแล้วก็การอยู่ในบ้านการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มี social network ก็คือมันเหมือนมันมันเปลี่ยนชีวิตเลยอะค่ะ คือเปลี่ยนในแง่ของการใช้ชีวิตด้วยการทำงานด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมิตรภาพค่ะ ก็คือไม่ว่าจะไปประกวดที่ไหนหรือว่าทำงานที่ไหนคือหนูไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนหรือว่าพี่ๆน้องๆ คือมันเป็นครอบครัวใหม่ที่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันผูกพันมาก แล้วก็มันมันลึกซึ้งมากเลยค่ะ ใช่
คุณผู้ชมที่ได้ดู The Star Daily ก็คงจะทราบนะคะว่าพวกเขาผูกพันกันมากขนาดไหน เห็นน้ำตาของพรีนเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะทราบว่าผูกพันกันมากขนาดไหน
ตอนนี้คือหนูไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวร้องไห้
<laughs> สุดท้ายอยากจะทำอะไรมากที่สุดหลังจากที่ออกไปแล้ว
ค่ะก็สำหรับเน็ทนะคะ ก็คือความฝันนะ คืออยากอยู่ในวงการบันเทิงค่ะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเล่นการการการแสดงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซีรีส์ละครหรือว่าเป็นละครเวทีค่ะ คืออยากมีประสบการณ์ด้านนี้ แล้วก็พิธีกรดีเจอะไรก็สนใจหมดเลยค่ะ คือคือหนูตอบมาตลอดว่าความฝันของหนูคืออยากอยู่ในวงการบันเทิงไปเรื่อยๆค่ะ ใช่ก็คืออยากมีอยากหาความฝันอยากหาเส้นทางไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้หยุดอยู่ที่ที่การร้องเพลงอย่างเดียว หรือว่าการทำอะไรอย่างเดียวก็คืออยากทำหลายๆด้านให้มันครบค่ะ
อย่างที่พี่เกดเมทินีได้บอกไปนะคะว่าเธอจะยัง shining อยู่ต่อๆไป แล้วก็ความหวังที่จะได้อยู่ในวงการบันเทิงนะคะ คิดว่าคงจะเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของเน็ตด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณอรุณคะและนี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ คุณอุ้มขจรกิจนะครับ และตอนนี้นะฮะในเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ สิบสอง เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง สี่ คนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้โหวตได้ สี่ ช่องทาง เพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใคร อยากให้ใครได้ไปต่อโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ช่วงนี้หมดเวลาของวันทันข่าวแล้วครับ ไปติดตามข่าวในพระราชสำนักกันครับ